สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อ่ะสวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่แม่กลองนะคะ
นี่ อยู่แถวไหนครับผม
เราจะพาไปเดินดูตรงสถานีรถไฟแม่กลองกันนะคะ
ครับ
เปิดยัง
เปิดแล้วครับ
ค่ะ
เราจะ
เราไปดูกันนะคะ
อยู่กันที่ แม่กลองตลาดร่มหุบนะครับเราจะพาทุกท่านเข้าไปดู ร่มหุบ ไปดูรถไฟแม่กลองกันครับ บรรยากาศ โดยรอบนะครับ ยังมีรถไฟอยู่นะครับยังมีรถไฟอยู่ นะครับเดี๋ยวเราจะพาไปชมกันครับ ไปเลยครับนี่ครับ ถึงแล้วสถานีแม่กลองนะครับสถานีรถไฟ แม่กลองครับ ไปกันครับเราจะพาทุกท่านไปดูนะครับ รถไฟ นะครับ ครับ
ไปเดินไปข้างหลังนู้นไหม
บายบายนะครับ สถานีรถไฟแม่กลองนะครับนี่ครับ เมืองสายน้ำ3เวลาครับ เห็นนะครับ ครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูตลาดร่มหุบกันนะครับอีกสักครู่รถไฟก็จะออก นะครับ เราจะพาทุกท่านไปชมนะครับ นะครับ
ไปนี่หนูกลับมาซื้อน้ำหนูก็ขึ้นนี่แล้วก็มาอีก
นะครับ นี่คือ
ไม่เห็น ก็เดี๋ยวหนูเปิดแป๊บนึงนะหนูเปิดไลฟ์แป๊บนึง
ครับ ภายใน บรรยากาศตลาดร่มหุบ ก็ใกล้จะเลิกแล้วนะครับ นี่เรามารถไฟรอบสุดท้ายครับ ตลาดก็จะเริ่มเก็บแล้วนะครับเพราะว่าประมาณ 3:30 นรถไฟเที่ยวสุดท้าย เพราะจริงๆเราจะเป็นตลาดเช้านี่เรามาช่วง บ่ายช่วงเย็นนะครับ อันนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 3 โมง ตลาดปิดประมาณ 3:30 นนะครับ
โอเคอันนั้น
นี่ครับด้านในเป็น บรรยากาศด้านในตลาดนะครับ ริมทางรถไฟนะครับ ก็ยังมีร้านค้าที่เปิดอยู่นะครับ ก็รอประมาณ 3:30 ครับ 3:30 เวลารถไฟออกนะครับ เดี๋ยวเรา จะให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ ครับก็จะมีนักท่องเที่ยวมาคอยชมนะครับ มาชมร่มหุบกันนะครับ อันนี้ก็นักท่องเที่ยวจากไหนครับเนี่ย พม่า สาวพม่าครับ ครับตอนนี้ นักท่องเที่ยวเริ่ม เยอะแล้วครับ รถไฟ ใกล้จะออกแล้วนะครับ เราเริ่มปิดแล้วนะครับ รอสักครู่ครับรถไฟกำลังจะออกแล้วนะครับ นะครับก็จะมีประกาศนะครับ ร้านค้าเริ่มเก็บขยับของนะครับ
โปรดทราบขณะนี้เหลือเวลาอีก3 นาทีจะได้เวลาขบวนรถออกจากสถานี ผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารแล้วโปรดจัดหาที่นั่งบนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยครับ
รออีก 3 นาทีนะครับ
สำหรับผู้โดยสารที่ยังไม่มีตั๋วโดยสารติดต่อขอซื้อตั๋วโดยสารได้ที่หน้าช่องจำหน่ายตั๋วครับ
นะครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบงดใช้ห้องสุขาบนขบวนรถขณะรถจอดสถานีและขณะวิ่งผ่านตลาดร่มหุบขอบคุณครับ
นะครับ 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 เดี๋ยวประมาณนะครับ นะครับ นะครับ เนี่ยร่มหุบไปก่อนตลาดแล้ว รถไฟจะมาแล้วนะครับ ร่มหุบแล้วครับ หุบไปแล้วนะครับ นะครับ ร่มหุบแล้วนะครับ มาแล้วครับ นี่ครับรถไฟ ได้เคลื่อนขบวนออกมาแล้วนะครับ กำลังจะเคลื่อนมาแล้วนะครับ สถานีร่มหุบ แม่กลองครับ นะครับ ร่มหุบหมดแล้วนะครับ จากเมื่อสักครู่นี้ นะครับ นะครับ มาแล้วครับรถไฟมาแล้วครับ ก็จะพอดีนะครับ นะครับ นี่ก็นักท่องเที่ยวนะครับ มาแล้วครับใกล้เข้ามาแล้วครับ นะครับ มาแล้วครับ นี่ครับ ตอนนี้ร่มหุบรถไฟมาแล้วครับไปแล้วครับรถไฟ นะครับ ตอนนี้ ครับ รถไฟออกมาแล้วนะครับ ครับ นะครับ นะครับ หลังจากรถไฟไปแล้วนะครับก็ร่มก็จะกาง กลับมาเหมือนเดิมนะครับ ร้านไหนที่ยังเปิดขายอยู่นะครับ เล็กมายืนนะครับเล็กมายืนเด็เล็กมายืนเด็โอ้โห ยืนพอแล้วพอแล้วพอหันหน้ามาดิ โอเค นี่ครับ เรียบร้อยครับรถไฟไปล่มมาอีกแล้วครับ นี่ครับล่มหุบ นะครับ นะครับ ตรงไหนที่รถไฟไปแล้วก็ จะกลับมาเป็นตลาด เหมือนเดิมนะครับ ยืนดิ โอเค นะครับ นี่ครับ อันนี้คือ ร่มหุบแม่กลองครับ หมดแล้วครับขบวนรถไฟเที่ยวสุดท้าย 3:30 น.นะครับ นะครับ นี่ครับ หลังจากที่ขบวนรถไฟไปแล้วก็นะครับ เข้าสู่สภาวะปกติครับ
ก็บอกแม่อัดเทปมา
นะ ก็ กลับมา ตั้งสินค้าวางขายเหมือนเดิมครับ ปลาทูนึ่งแม่กลองครับ ครับ ก็
いろいろ頑張って解説しよう。
นักท่องเที่ยวไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ หลังจากที่เรา ชมรถไฟกันแล้วก็ แยกย้ายครับ ครับ เดี๋ยวเรา ก็จะพาไปด้านหลังสถานีนะครับ ก็รถไฟไปแล้วขยะก็มา
อยู่สถานีแม่กลองค่ะ
นี่ครับ
ตรงนี้ นี่ก็จะมี
ร้านค้าก็จะเริ่มปิดแล้วครับ เพราะว่า รถไฟเที่ยวสุดท้ายไปแล้วครับ หมดแล้วครับ รถไฟวันนี้ เดี๋ยวเราจะพาเดินไปด้านหลังที่เป็นในส่วนของแม่น้ำครับ ครับ นี่ครับ อันนี้คือ นะครับ แอดตลาดร่มหุบสถานีแม่กลองครับ รถเข้าอีกทีก็จะเป็น นะครับ 17:40 น.นี่ห้องจำหน่ายตั๋วปิดแล้วนะครับเวลารถออกไม่มีนะครับมีเวลารถเข้าอีกรอบนะครับเที่ยวสุดท้าย ที่จะเข้ามาแม่กลองก็คือ 5:40 น.นะครับก็จะมาจอด อยู่ที่นี่ครับ ปลายทางสถานีอยู่สมุทรสาคร นะครับแถวท่าฉลอม
ให้ลูกพาไปข้างหลัง
ร้านค้าก็จะเริ่มปิดแล้วครับ ปิดหมดแล้วครับเพราะว่าสถานี ที่ แม่กลองนี้จะขายของได้ก็พวกมีนักท่องเที่ยวแล้วก็ รถไฟเที่ยวสุดท้ายก็จะประมาณ 3:30 นนะครับ ก็จะปิดมาแล้วครับห้องน้ำ สาธารณะจะปิดแล้วครับ 3:30 นนะครับที่เราเดินอยู่ก็คือตลาดประชารัฐ ต้องชมแม่กลองตลาดร่มหุบนะครับ
ตรงนี้อะไรคะ
ริมแม่น้ำครับริมแม่น้ำ ตลาดตอนเย็นเนี่ย ที่ไปนั่งกินเหล้ากินเบียร์ ร้านไงร้าน สถานีรถไฟเก่าสุธาคาเฟ่
เปิดนะคะ ไปดูน้ำกันไหมคะ
ไม่มีอะไรครับ นี่ครับสถานีแม่กลอง มันก็น่าจะใกล้เก็บแล้วมั้ง